อ๋อคุณผู้หญิงคะฟังเพลงอะไรน่ะ
ผมผู้ชายครับ
Perhaps love
คุณผู้หญิง
ตาย
Perhaps
คะ
แล้ว
love น่ะ 사랑는 거요 그대 마와 같다는 시드는 거요
เออ
กิโย
สวัสดีครับ
วันนี้ค่ะท่านหญิงไม่ทราบว่าท่านมาจากไหนไหมคะ
มาจากลิตเติ้ลโซครับ
อ๋อ
มาจากไหนกันครับเนี่ย
ทำไมทำไมทำไมคุณผมยาวอย่างนั้นล่ะครับ
คุณผู้หญิงผมยาวมากเลยไหมคะ
อ๋อ
สวยมากค่ะ
ลองใส่วิกครับ
อ๋อใส่
อืม
นี่ไปไหนไปงานไหนกันมาครับแต่งตัวแปลก
ฉันมาจากเกาหลีนะไหมคะ
ก็ฉันเป็นคนเกาหลีอยู่ลิตเติ้ลโซล
เน่
ก็ต้องแต่งตัวแบบ
ๆจริง
เน่
นี้อยู่หรือเปล่าน่ะ
จริงเหรอคะ
ใช่ไหมคะ
เด
เน่ฮาจิมะ
คัมซามิดา
คำซานะ
คาชิมาคาชิมาราก
ใครวะเนี่ยู
คำสาคำสาบิดา
คำซาคืออะไรไหมคะ
คำสาบิดานะอุ๊ยเป็นญาติกับกุ๊กหรือเปล่าเนี่ย
กล้องยังบันทึกวิดีโอตรงหน้าอย่างต่อเนื่อง
องค์รัชทายาทท่านนี้ต้องการให้ดิฉัน ทำอะไรให้หรือเปล่าคะ
เขาเป็นองค์รัชทายาทแล้วเหรอ
ทำอะไรได้บ้างครับ
อ่าฉันเป็นนางสนมนะคะห้องเครื่องของตระกูลสูงสุด
ฉันก็เป็นนางสนมเหมือนกันไหมคะไม่ใช่ฉันเป็นองค์หญิงดีหว่า
อ๋อเหรอฉันเป็นองค์หญิงเหรอ
ฉัน ฉันเป็นองค์หญิงไหมคะ
อ๋อฉันเป็นองค์หญิงก็ได้
อ๋อนี่ใช่ไหมครับองค์หญิงที่ผมตามหา
โอ้โห องค์หญิงเป็นอะไรหรือเปล่าน่ะ
ใช่ เออ
นี่เธอเองกระลือหือ
ฉันจะมา ก็หือลือ
กระหือรือ
พี่คะ
ขอท่าเมื่อกี้
ยายเธอถึงมาหาฉันเช่นนี้
ฉันมาหาองค์ชายเพราะว่า
ยามวิกาลแล้ว
ฉันกำลังตามหารักแล้ว
รักแท้
โอ๊ะป๊า
อ๋อ
เธอมาตามหารักแร้อะไรล่ะ
รักแร้นายาหรือเปล่า
แล้วเสด็จนั่นคือใครหรือ
นั่นคือเสด็จยาย
<laughs> อ๋อ อ๋อเขาอินเตอร์น่ะเขาเอาโดนพิษแล้วเขาก็สลบไป3 วันผมก็เลยเปลี่ยนสีน่ะไม่ใช่เสด็จยายหรอก
เอานึกว่าเสด็จยายนะคะ
พิษของดอกไม้ประหลาดน่ะ
สวัสดีค่ะเสด็จยาย
อุ้ย ยายเจ้าถึงมาหาฉัน ยายเจ้าถึงมาหาท่านเอ้ย ยายเจ้าถึงมาหาฉัน
ถูกแล้ว
เยอะเพียงนี้เหรอครับ
นางน่าจะเป็นนางกำนันทำงานที่หอนางรมไหมคะคนนั้น ใช่
เฮ้ย
พันปี
วันปี องค์ทายาท
<laughs> อ๋อพระพันปี
รัชทายาท
อ๋อพี่กุมมามะ
พี่กูมาม่า
เจ้าอย่าเดินเข้าใกล้องค์รัชทายาท
กุมพีมามา ใช่ไหมะ พี่กุม ถวายบังคมองค์รัชทายาทเดี๋ยวนี้เลยผู้ชายตรงหน้า
คารวะ ถวายบังคม
ครับ
ถวายบังคมเดี๋ยวนี้เลยเพคะ อย่าบังอาจซ้ำหากับองค์รัชทายาท
โอ้
โอ้สามหาว
จ้า โอ้ สามหาว โอ้
อ๋อ
ข้าพเจ้าผิดไปแล้ว
ดีมาก
ต้องแขนแล้วก็
ให้มันรู้ที่ต่ำที่สูง
ข้าพเจ้า เป็นเพียงประชาชนตัวเล็กๆข้าไม่คิดใฝ่สูงกระนั้นเลยกระลือหือ
ดี
อืม
ข้าจะต้องทำโทษเขา ท่านซังกุงแล้ว โดยการมอบความสุขให้เขา แบบช้าๆให้เขาทรมาน
เสร็จแล้วไหมคะ
ตัดหัวของฉันไปเลยเพครับ
หัวอะไร
<laughs>
ครับ
ให้ฉันตัดหัวได้ของนาย
อ้าว ผู้ชายไม่ได้ใช้
หัว
บังอาจ
เพครับเห
อะไร
มาก
รอครับ
เฮ้ย พระเจ้าค่ะอะไรวะ
พูดภาษาอะไรฉันฟังไม่รู้ความ
เอาเป็นว่า
อะไรเนี่ย ไหนอ่ะ เจ้าเข้ามาแล้วก็มีของกำนันเล็กน้อยให้กับองค์รัชทายาทหรือเปล่านะ
มีไหมครับ
เจ้าน่ะมีหรือเปล่า
เออ
จะมีหรือเปล่าวะ
อ๋อ องค์
มี
เจ้า
รัชทายาท
ไหม
น่ะมีหรือเปล่า
คือคุณคือรัชทายาทงง
อ่ากำนันเป็น ทอง อ๋อ
โอ้ ไปได้ไปได้
โอ้
ลูกอม จากคนรักเก่าของข้า
อ๋อ
ได้โปรดรับ
หา
หา
ไว้
โอ้โหใคร
ราชวงศ์
กล้า
ให้น่ะ
ไถ
พูดคำว่าคนรักเก่า กับพระพันปีอย่างนั้นเหรอ
พูดออกมาได้ไงเฮงสวย
นี่ค่ะพระพันปี
เห่งสวย ตัดหัวมัน นำมันไปประหาร
ค่ะเขาให้โลลิปอปของ คนรักเก่าของเขาให้กับท่านเป็นของถวาย
อืม
ขออภัยเสียจริงๆข้าพเจ้าทำผิดไปแล้ว
รู้ตัวก็ดี เอาเป็นว่า เจ้าต้องระวังตัวไว้
ราชวงศ์รีดไถ
ครับ
หลังสด
ราชวงศ์ไถอ่ะ
เอครับ
ดี
ราชวงศ์ไถ
ใส่หัวไปอ่ะ
แต่หัวไป
ใส่หัวไป
ได้ยินไหม
ใส่หัวไป
มาเดี๋ยวนี้
ไปแค่หัวเหรอครับ
ฟังไม่รู้
ไป ต้องไปทั้งตัวเลยก็ได้อ่ะ
อ๋อเพครับ
อะไรอะอารุ
เอ้ยอย่าเข้ากล้องที่สองคนนั่นน่ะมานี่
อ๋อเขา แสดงอยู่พี่เขาแสดงละครอยู่
มาจริง
อะไรวะ
เขามาจ้องดูอะไรเราไปคะ
ก็สิ
มีฉากตรงนี้ด้วย
มีนะไม่มั่นใจอ่ะ
อะไรอ่ะ
เริ่มงงละก่อนให้พระพันปี
พระพันปีซะด้วย
อืม
เป็นแนวโคเรีย
แล้วแต่ชาวบ้าน
พระพันปีหลวง
แสดงละครอยู่เหรอ
มีฮ่องเต้คนหนึ่งนะแล้วก็แบบว่าพวกพระพันปีกับนางสนมไล่ตบกัน
พูดเลยว่า
ใครน้อยพี่คะพระพันปี
ขอบใจเจ้ามาก
แต่ตอนนี้ ย้าย RVO ไปตบใครนะน่าจะเดี้ยง
เฮ้ย
น่าจะยังไม่
ดีแล้วใช่ไหม
มือตอนนี้นะ
อีกไม่กี่นาทีแล้วอ่ะ
ฉันว่า
ว่าไง
ถึงเวลาที่ต้องเอา องค์พระ ทายาทเข้าบรรทมแล้วค่ะ
นั่นสิเพคะ
ชัดเลย
เราจะมีกิจกรรม ที่องค์พระทายาทไม่สามารถรับรู้ได้นะคะ
โอเค ต้องเอาองค์รัชทายาทโอ้มาแล้วลูกสาวฉัน
ใครไปคะ
ใครไปคะ
ถอดปลั๊ก เดี๋ยวข้าเอาองค์รัชทายาท
น่าจะตายใช่ไหม
ไปนอนก่อน
นั่นอะไรไปคะ เราจะไปเสี่ยวกันไหมคะ
เปลี่ยนทรงผมหน่อยสิ
ใช่กิจกรรม ยาม
กิจกรรมยามว่างของพวกเราก็เสียว
เราจะฉีกคันบกให้เหลือแค่มินิสเกิร์ต
กิจกรรมยามว่างของพวกเรา เสียว
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเป็นฮันบกเหมือนพวกเขาบ้างดีไหม
ใส่ฮันบก
ไหมเอาไหมเอาไหม
อ๋อใครเปิดซาวแท็กฟูเฮาเนี่ย
ฮันบก
เราไปเปลี่ยนเป็นฮันบกไหม
เราจะแปลกประหลาดกว่าเขาหรือเปล่าว่าเราไม่มีผมยาวเหมือนเขาอะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเราไปเปลี่ยน
อะไรว่าจะเปลี่ยนกันหมดเลยเหรอ
บอกว่าฉันแก่แดดอะแก่แดดหนอ
พี่ไม่ชอบให้หนูใส่ฮันบก
เอ้ยทุกคนบอกฉันน่ะเหมือนเด็กแก่แดดอะ ไม่ได้
แล้วไงต่อไปคะ พายุจะเข้าแล้วต้องหาที่นอนหรือยังไงไปคะ
เราก็จะตั้งซุ้มที่นี่
ซุ้มยาดอง
แต่ไม่ฉันจะทำธุรกิจ
เกงขายาวคอเต่าเสื้อหุ้มแขน
หอนางโร
พี่ใจเย็นๆ
เราต้องไปเป็นนางกำนันใช่ไหมพี่คะที่หอนางโร
นั่ง เสด็จนั่ง พักตรงแท่นนั้นเพคะ
เตียง
บ้านเขา
เปลี่ยนแล้วปะ มาเราไปใส่ฮันบกกันดีกว่า ไปกันเถอะ
ก็แปลกอะใส่อะไรไปขายฉันบอกไปขายของ
นี่มันมีอีกชุดนึงอะไรที่มันเป็นแบบชุดแบบ
จีน
จีนจีนหน่อย
ฮันบกไรไม่สูทีมนี้ก็ไม่เร็ว เออ ฉันก็ไม่รู้
เดี๋ยว
องค์และองค์พระพันปีช่วยตัดคำสั่งได้ไหมคะ ตัดพระดำรัสด้วยไหมคะ
อะไรนะ
ช่วยตัดพระดำรัสเก็บพวกเราด้วยไหมคะ
เอาละ ข้าจะพูดอะไรดี ข้าพูดไม่ออกเลย
ต้องพูดสิคะพระพันปี
ขอบใจพวกเจ้ามากที่ พาข้าและองค์รัชทายาท มาที่เอา ใครอีกคนหนึ่งนั่น
เอ้ยนางลมใหม่ละ
แสดงตนของ
ข้าตกใจจ
แสดงตัวของเท่าต่อพระพันปีเดี๋ยวนี้เลย
เด็กใหม่ต้อง
แสดงตน ต่อพระพันปีนามของเจ้าคือใคร
แล้ว
คือใครฮะ
กษัตริย์หลวง องค์ท่านหายไปไหนแล้วเพคะ
เราจะไม่พูดถึงคนที่ตายไปแล้วโอ๊ย
อ๋อ เราเสีย พระราชาไปหรอคะเนี่ย
ใช่แล้วเพคะเราเหลือแค่องค์รัชทายาทองค์เดียว
แสดงว่าเรื่องนี้เราต้องเก็บเป็นความลับ
ใช่
อย่าให้ใครรู้ว่าเราเสียพระราชาไป
มันจะเป็นจุดอ่อนของเรา
สคริปต์
เรื่องนี้ ห้ามให้ประชาชน รู้ รับรู้ไม่ได้
ใช่แล้วเพคะ
นั่นเราต้องหา ผู้ชายเพื่อมาแต่งตั้ง เป็นพระราชาแห่งวังหลวง
พระองค์รัชทายาทไง
เราต้องหาผู้ชายคนใหม่เพคะ รัชทายาทยังไม่โตเลย
แล้วใครหรือ
กระเจียวเท่านิ้วก้อยอยู่เลย
ให้ตายเถอะ
แล้ว
ใคร
เราต้องหาพระราชาองค์ใหม่มาปนเปื้อพวกเราไป
ฉัน
เสนอไหมคะมีรายชื่อไหม
รัชทายาทองค์แท้จริงที่มีสายเชื้อเอ้ยเชื้อสายเอ้ยถูกแล้ว
สายเชื้อ
อ๋อเชื้อพระวงศ์ที่แท้จริง
ไปเรื่อยเลย
แล้วแบบคัดอ๋อ
คัดเริ่มใหม่
อ่ะเริ่ม
ใครกัน
ฉันจะแนะนำเชื้อสายผู้วงที่แท้จริงอีกท่านหนึ่ง
ใครหรือ
ชายรัชทายาทคุก
ใครอ่ะ
เขาคุยกันอยู่เขาคุยกันอยู่
ถ้าเหมาะสมที่สุดที่จะได้เป็นสนมเพราะข้าอ่านได้เขียนได้
ข้าก็เหมาะสมเหมือนกันไหมคะข้าอยากเป็น
อาหาร
สนมของกษัตริย์
ฉันอ่านตำราการรบได้แบบผู้ชาย
ฉันเล่นฉันเย็บปักทางร้อยเป็นไหมคะ องค์ชายน่าจะชอบ
องค์ชาย
ข้าสามารถการเล่นหมากล้อมได้
ผมก็ไม่คิดว่า
สวัสดีองค์รัชทายาทไหมคะ
คุณแอนชิลีจะเล่นกับเขาด้วยนะครับ
องค์รัชทายาทอันดับหนึ่ง
สวัสดีทุกคน
เว องค์ราชทายาท
โอ้
เว
เวองค์ราชทายาท
ชอบ
เว
หวังเฉาหมาฮั่น
อันนี้คือการเต้นที่บัลลังก์เหรอคะ
โอ้
ใช่
ยิ่งกว่าอารีนาเกรนเด้
องค์ชายตอนแรกค่ะจะเสนอ
อย่าให้เขาเต้นเยอะดีกว่านะคะ
ท่าทางแล้ว
คือว่าอย่าให้เขาเต้นเยอะเลยอะแผลเขาเพิ่งจะฉีกมาเองนะฮัลโหล
องค์ชายอกสาวไหมคะ
มันไม่ใช่องค์ชาย
โทษที
องค์ทายาทชุดนั่งก่อนเพคะนั่งก่อนเพคะ
นั่งเหรอ
นั่ง
นั่งใกล้ๆกับพระราชินีนะคะ
เดี๋ยวแผลฉีก
นี่พระราชินีเหรอ
ราชินีใช่แล้ว
พระพัน
ปี
ราชินีคือฉันไหมคะ
แม่ของเธอ
ฉันคือต่างหากที่คือราชินี
ฉันคือพระราชินีคนต่อไปไหมคะ
ต่างหาก
ฉัน
ต่างหาก
ไม่ใช่
ตบกันแล้วไหมคะ
ราชินียืนนี่
แต่ว่าองค์รัชทายาทยังไม่โตเลยไม่ใช่หรอเพคะแล้วจะมาเป็นองค์ราชินีกันได้ยังไง
ไม่ใช่
อัวเลือก
คนที่เหมาะสม
พวกเจ้าทุกคนเป็นราชินีมา
โอ้
ได้นะ
เจ้าชู้เหมือนพ่อแกไม่มีผิดอ๋อจะต้องเลือก
ผมฉันรู้สึกได้ถึงรังสีอำมหิตนะเพคะ
ที่จะต้องมาเป็นพระราชินีแต่แกสามารถมี
ใช่ไหม
สนมได้เป็นสิบสิบคนนะ
ไม่เป็นไร
คนเลยเหรอ
ทางนี้เดี๋ยวดูแลเอง
มีคนพร้อมดูแล
ช่วงวินาทีสุดท้ายในชีวิตสินะ
อย่าไปมองฝรั่งมังค่าอย่างนั้นเนาะ
ที่เรียกว่า นาที
เสนอตัวสิ
ข้าชอบฝรั่ง
อ่ะ
แม่ ลูกชอบฝรั่งเด้
เว เว
ฮะ
เว
ลูกหักหมดใจไปละเด้
ทำไมชอบฝรั่งพี่คะ
แบบนี้องค์รัชทายาทเลือกมาเหสีไว้แล้วเหรอพี่คะ
คุณกุ๊กก็น่าจะโตแล้วล่ะครับ
นี่
ฝรั่งบางค่ามันมีดียังไงกิมจิบ้านเราอร่อยกว่าจะชัดหมักมาเป็นปี
ๆใช่เลยปลาร้าก็ด้วย
หมดแล้ว ว่า เบื่อ
ทำไมท่านพูดอ้วน
ลืมซอสแดง ตับปักกีไปแล้วหรือเพคะ
ของเกาหลีแล้วคุณแม่
คิมบับฝีมือพระพันปีพระองค์ก็ลืมแล้วเหรอเพคะ
ว่าชอบขนมปังมากกว่า
โอ้สาวพ
ขนมปังมากันลอง สอดไส้ด้วยไส้กรอกฮอทดอกชีสงั้นเหรอคะเพคะ
มันขาว นุ่ม แล้วมันอบอุ่น
แล้วเตาโบกีมันไม่ขาวมันไม่นุ่มหรือเพคะ
มันขาวปนไปด้วยสี
ซุปกิมจิมันไม่อร่อยแล้วหรือไงคะ
แดง สีแห่งเลือดข้าไม่ชอบ
และซอสมะเขือเทศสีมันก็ใกล้เคียงกัน
อ้วไม่ชอบมะเขือเทศอ้วชอบซอสครีม
ไม่อ้วหรอกค่ะเพคะ
พระองค์เป็นองค์รัชทายาทของพระพันปีจากเกาหลีนะเพคะ
ฮะ โอเคใช่
อย่าสิ
ใช่
ในสุนิยานแล้ว
ฉันเบื่อ แต่ฉันโตมาฉันกินแต่ของเกาหลี มันรกฉันไม่ชอบชอบเรียบเนียน
ฉันไม่ล็อกนะพี่คะฉันไม่ล็อกนะ
ไม่รกเหรอจริงหรือเปล่ามาดูสิ
ซุปสาหร่ายไก่อบโอ่งไก่ต้มฉี่เขาไม่ของพวกเราไม่อร่อยแล้วหรือเพคะ
ไก่หนึ่งโสม
มีไก่อบโอ่งด้วยหรือ
ไม่ชอบมันไม่เต่งตึงมันเหี่ยวย่น
โอ้อย่าว่าฉันเหรอ
ไม่ใช่นะท่านแม่
พระองค์ไม่ชอบ
ใช้เท้าดอง
ทำไมเพคะ
ใช้เท้าดอง ถั่วขาว
เบื่อของดองของหมักของดองแล้ว มันไม่สด
ของรัฐบาล เปลี่ยนใจ
เจ้าเปลี่ยนไปจริงๆข้าไม่น่าส่งเจ้ามาที่นี่เลย
ฝรั่ง ไม่ดีตรงไหนท่านแม่
เม็ดเยอะ
เหล่าสนมทั้งหลาย ลุมป้ายกิมจิแล้ว ลุมป้ายกิมจิ
ด้วยเพคะ
ฉันจะให้องค์รัชทายาทกินกิมจิของฉัน
กินบ่อยๆไส้ติ่งจะแตก
ข้าไม่อยากเป็นโรคไตให้ตาย
คือกิมจิที่ข้าดองมานานเอาไป
เดี๋ยว เฮ้ยนนท์ช่วยกูช่วยอัวด้วย
มาสิ
ฉันลบแล้ว
จะทำแบบนี้กับองค์รัชทายาท
ไม่ได้นะคะ
ตะกร้องบอกคัดนะตะกร้องบอกคัด
กล้องบอกคัด
คัด
ตายอะไรเนี่ย
เอาคัดแล้วโอ้
กินกิมจิ ลอยมาถึงที่
โอ้มันเป็นพ็อปน่ะ
ดองมาเป็นปีด้วยน่ะ
คัดฟอกิมจิกินมัน
โอ้
กิมจิกินปลาเค็ม
นะคะ
อันเดรอันเดร
อันเดรอันเดร
อันเดร
อันเดร
รอบหน้าเธอไม่ต้องถือกองแล้วนะมันหนักเธอมาร่วมด้วย
กิมจิเจ้าช่างแดงยิ่งนะ
เบรกแล้วคะ
อ๋อครับผม
ไม่ใช่เขาซับกันเองนะ
อย่าดมให้
เธออย่าโต
กลิ่นของพ็อปน่ะไม่ใช่กลิ่นของฉัน
ผมก็มี
โอเค
กลิ่น
แต่กิมจินี่ รุนแรงจริงเลยนะคะ
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
หรือว่าอยากจะกิน จาจังเหมียงของ องค์รัชทายาทครีนะคะ
ฉันไม่ใช่องค์รัชทายาทนะคะฉันก็จะ
ยุ่งเหยิง ยุ่งเหยิงแล้วก็เยอะ
จาสมัยันไหมคะ
น้ำไป
เส้นสีดำ ชอบดูดไหมคะ
ขอเชิญเข้าห้องเชื่อ
ตามทั้งเปียก ไม่ชอบ
มาจริง
หลังสุภาษิตภาษาจริง
ไม่
ฮีหลังฮีไม่หลังฮีเหม่ง
อ๋อแย่เป็นบ้านะ
เธออย่ามาค้างข่วยเลยที่นะ
ยิ่งพูดยิ่งแย่
ข้างข้างก็ชอบ
มาจริงเลยไหมคะ
ยิ่งพูดยิ่งแย่ยิ่งพูดยิ่งแปลกๆพอเถอะ
เอาของเจ้าคืนไป
จากนี้เราคงจะได้เจอกันอีกนะคะพายุจะมาแล้ว
ทำไม ไม่ให้นนท์เป็นองค์รัชทายาท
โอ้โห อันนี้เหมือนองค์รัชทายาทที่หนีเข้าป่าไปอ่ะ ใครก็ไม่เคยจำได้
เราเป็นทาซานได้
ไม่ยังไม่ได้ตัดผมไงแบบในหนัง
พูดไม่รู้เรื่อง
ไปเดี๋ยวเขาก็จะตัด
พยาครับอยู่เลย
ก็รอไง
ต้องเปลี่ยนลุคนะเพคะ
ต้องรอต้องรอ เดี๋ยวก็หล่อใช่ไหมคะ
ลืมไปต่อยใคร ต่อยไม่เหรอ